โอเคนะครับวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม เกมอะไรวะแต่ชื่อเกมภาษาจีนอะ ไม่รู้นะ แต่เกมนี้ผมมีฉายาให้มันตั้ง ให้ผมมีชื่อตั้งให้แล้วนะ ก็คือผมจะตั้งชื่อเกมนี้ว่า Fish Feed and Grow เถื่อนเวอร์ชั่นจีน
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是。
เลือกมาผมจะเลือกปลาปิเรย่าแล้วกันนะ กินกินต้องกินเอา หายเฉย เอาตัวนี้ป่ะเออเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้ลุมลุมมากเลย ว่าไม่เป็นไรกินปูก็ได้กินปูน่าจะพอไหวอยู่แหละ ไม่ไหวละ แรปเตอร์ เอออย่างนั้นแหละ แล้วแล้วทำไมกูไม่ได้กิน ลุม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 ปะไพลุมปะไพ ลุมปะไพ ลุมปะไพ ลุมเดี๋ยวไอ้ เราต้องแบบถึงเวลาเอาจริง แบบเขาเนี่ยคือผมจะไม่เลือกแบบปลากากแล้ว เราจะต้องเอาปลาที่แบบว่าโหดๆแบบกินเนื้อแบบ เริ่มต้นคือแบบสู้ได้หมดเลย เนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ย ทะลุเข้ามาในแมปได้อะ เฮ้ย โอ้ยโดนกัดก็ปิวแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผม ขอตัวไปกินลูกอมพวกนี้ก่อนนะ ฉลามเสือ น่ากลัวไอ้เหี้ยแม่ง เอ้ยน่ากลัว ไปเดี๋ยว เฮ้ย ฉลาม ตัวเล็กตัวเล็กไอ้พวกนี้มันตัวเล็ก เฮ้ย ก็ที่เก้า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  เห็นไหมโอ้โหกาก โอ้ยเฮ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 ้ยลุมตัวลุมแย่งลุมแย่ง ลุมแย่งเหรอลุมแย่งเหรอลุมแย่งเหรอ โอ้ยเหี้ย พี่เบิ้มคงไม่กัดเราหรอก ใช่ไหมพี่เบิ้ม
แกไม่รอดแน่
ใช่ไหม กูไม่เล่นแม่งเลย